โอเคก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ กับผม Sadz นะครับผมก็วันนี้เราจะเอาคู่ต่อสู้ทั้ง 2 ทีมก็คือ skeleton ธนู vs กับ skeleton ทรกไอ้ skeleton นรกนะผมก็ เรามาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะผมทีมไหนจะเป็นผู้ชนะโอเค ก็ไม่เสียเวลาผมแล้วก็เราจะมาเริ่มกันก่อนนะฮะ มา คืออันนี้ตัวทั้งทีมนี้ก็จะมีประมาณ 20 กว่าตัวนะผมก็ ในคู่แรกนะ ในรอบแรกนะผมโอเค ก็ ถ้าเชียร์ทีมไหนก็อย่าลืมโหวตกันด้วยนะฮะโอเคไปลุยมาแล้วครับผมมาแล้วระหว่าง skeleton โลก vs skeleton นรกนะผมรู้สึกว่า skeleton เราลุมโอ้โหลุมครับผม skeleton โลกฮะแต่ว่าก็ สู้อะไร witch ไม่ได้อยู่ดีนะฮะดูดิ witch เราตบโหดกว่านะฮะดูดิครับ skeleton ตายห่านะฮะโอ้โหอย่างเยอะนะผมนี่ผ่านไปไม่กี่เขาเรียกว่าครึ่งนาทีเองนะผม โอ้โห จบเลยโอ้โอ้ ผมว่างานนี้ไอ้ดูคุณดูนี่จะสู้ได้หรือไม่ฮะ โอ้โหไม่ได้ครับผมสรุปในคู่แรกนะผม สรุปในรอบแรกนะครับผม skeleton โลกแพ้ไปนะผม skeleton นรกชนะนะฮะโอเค ก็ ถ้าเกิดพูดผิดอะไรก็ขออภัยนะมึนๆหน่อยโอเคต่อไปเราจะมาลอง skeleton ประมาณสัก30ตัวนะ vs กับ ไอ skeleton ดำ20ตัวนะดูดิว่ายังไอ้40ตัวดีกว่าว่ายังจะสามารถกู้เกมได้หรือไม่ฮะหรือว่าแบบสามารถชนะได้หรือไม่ครับผมโอเค มาแล้วครับผมโอเคเรามาดูกันอีกรอบนะคราวนี้ skeleton เราเพิ่มจำนวนเป็น40กว่าตัวนะกับ skeleton นรกก็มีประมาณ20กว่าตัวเท่าเดิมนะผมโอเคก็มาดูว่าคราวนี้เขาจะชนะได้หรือไม่หรือไม่ก็แพ้นะโอเคไป โบกแล้วครับผม โบกเลย ผมว่า skeleton นี่โหดนะ ไอ้ไม่ได้โหดเขาเรียกว่า step มันลุมนะแต่ว่าก็สู้ได้หรือเปล่าไม่รู้นะดูไปโอ้โหโอ้ ผมว่างานนี้ได้ว่ะ ผมว่างานนี้ได้ครับผม งานเนี้ยว่าแล้วครับผมได้ครับได้เพื่อ จบเกลี้ยงครับผม ก็เหลือ skeleton ประมาณ1 2 3 4โห เหลือประมาณ29ตัวนะผมจาก40กว่าตัวนะฮะโอเคก็เดี๋ยวคราวนี้เรา จะมาลองอะไรสักอย่างหนึ่งนะ โอเคคราวนี้เราเอามาอีกรอบนะผมก็ทั้งทีมจะมีประมาณ100นะฮะก็ ให้มันรู้เลยว่าคราวนี้ใครจะชนะครับผมอาจจะเปลี่ยนแปลงก็ได้อาจจะเป็น Wither ชนะครับผม Wither skeleton นะผมโอเคก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะกดกระทืบไลค์ได้นะผมโอเคไปลุยเลย มาแล้วลูกผู้ชายพันดี ดูกันนะครับ ดูกันนะครับ ปาร์ตี้สงครามนะฮะยิ่งกว่า300แค่200ฉ่ำแล้ว ก็ตอนนี้รู้สึกว่า skeleton โดน รัวๆเลยครับผมรัวๆปั๊บปั๊บปั๊บเลย นะฮะ เพราะว่า skeleton นี่เราเป็นนักลุมนะครับผม อ๋อแต่ก็มีค่าได้นะดูดิอย่างเยอะๆนี้ก็เหลือน้อยฮะโอ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่นะฮะ อย่างเช่นตรงนี้ฮะแต่ว่าก็ไปโดนลุมชะตากรรมตายเอาดับหน้านะฮะเหลือน้อยแล้วผมดูดิเขาจะสามารถสู้ได้หรือไม่ ไอเหลือตัวเดียวยังไงจะได้หรือไม่ well played นะโอเคเราคราวนี้เราจะมาเพิ่มเลือดให้ skeleton กันนะครับผมแบบ ใครเห็นศึกแบบสปาร์ตัน300อ่ะเราจะมารอนะผม ในโดยการเอา skeleton 4ตัวมานะผมมาสู้กับ Wither 100ตัวนะก็จะเป็นไงก็เอ้ยสู้กับ Wither 50ตัวนะก็เป็นไงเหรอมาดูกันเลยครับผมโอเคกลับมาเรียบร้อยผมโอเคตอนนี้เราก็อยู่กับนักรบสปาร์ตันนะผมที่ฟื้นคืนชีพขึ้นมานะฮะโอเคก็อันนี้ก็จะมี skeleton นรก50ตัวนะผมตามที่เซตเอาไว้โอเคก็มาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะครับผมไม่แน่ก็จะเป็น skeleton 4ตัวนี้ผมนักรบสปาร์ตันกระดูก นะโอเคไปดูกันเลยมาแล้วผม ยุทธศาสตร์อันยิ่งใหญ่นะผม โอ้จัดไปแล้วครับผมตัวหนึ่งหนึ่งตัว รู้สึกว่าคน ตัวอื่นจะไม่ค่อยจะลุมนะแต่ไม่เป็นไรนะ skeleton เรา4ตัวอย่างห้าวนะผม จัดไปเลยนะก็ ดูว่าใครจะอยู่ใครจะไปนะแต่ว่าก็ได้แต่ตัวนะผม skeleton อ๋อเขาเอาเรื่องครับ ตอนนี้ skeleton ฆ่าได้ไปหลายตัวนะผมนักรบ skeleton ยังไม่มีใครตายนะ skeleton เราเนี่ย ยังอยู่ดีๆนะโอเคก็ตีไปเรื่อยๆนะครับ เรามาดูว่า จะข้ามหมดได้หรือไม่นะฮะ ไม่รู้หมดอ่ะอ้าวตายตัวนึงครับผมเหลือ2อูเหลือ1ตัวนะ โอ้ สุดท้ายก็สู้ไม่ได้ครับผม โอเค โอเค อย่าไปหยองอย่าไปหยอง บอกเลยอย่าไปหยอง เราดูกันนะ skeleton มันฆ่าได้ไม่หมดกี่ตัวนะ skeleton นักรบ โอเค ก็ skeleton นักรบนี่ก็จัดการไปได้ทั้งหมด13ตัวนะผมแต่ก็ ยังเหลือเยอะอยู่นะโอเคโอเค เรียบร้อยแล้วครับผมโอเค ก็ ทั้งคู่จะมีประมาณ ก็ skeleton เราก็จะมีเขาเรียกว่าแม่ทัพของเราด้วยนะครับหรือว่าพระราชานั่นเองนะฮะโอเคแล้วก็อีก ฝ่ายนี้ก็จะเป็น Wither ธรรมดาครับผมก็มาดูกันว่า ใครจะชนะเหมือนเดิมนะผมโอเคระหว่าง60ตัว vs กับ50ตัวนะหรือเปล่านะหรือ40ตัวนี่แหละโอเคก็ ไปดูเลยครับผม ไปอ้าวชิบหายแม่งมี2ชั้น ไปลุยกันเลยนั่นแหละครับผมนั่นแหละยิงธนูมาแล้ว skeleton ก็มีสายยิงธนูด้วยนะฮะโอเค งานนี้ครับผม รัวธนูครับปั๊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 บอ๋อทำเป็นระบบครับผม อ๋อดูพระราชาเราดูนะฮะพระราชา อ๋อพระราชาเอาเรื่องครับผม ก็ ผมว่าธนูได้เปรียบนะฮะดูดิยิงรัวแป๊ะแป๊ะเลยครับผม เอ้ยงานนี้ โอ้ ผมว่างานนี้สเกลน่าจะชนะนะผมดูดิดูจากใช้ธนูยิงนะ โคตรโกงเลยครับผมโอเคแต่ไม่เป็นไร มีครับพระราชาพระราชาจะเลี่ยงหรือไม่มีลูกน้องคุมครับผมโอเคมาอีก นี่ไงปัดไป ปึ๊บติดไฟเหรอ นี่ไงปัดปัด ปึ๊บปึ๊บนี่เดี๋ยวพระราชาแล้วผมพระราชาบูนะมันเป็นไงว่าพระราชาจะเลี่ยงหรือไม่ฮะ พระราชาตายนะผมโอเคเหลือประมาณอีก นิดหน่อยนะผม skeleton เอ้ยจะมาหรือไม่นะฮะ มาไปหรือเปล่าวะ มันไปหรือเปล่าวะโอเคก็เหลือประมาณอีก10ตัวนะโอเคเราบีบสนามให้มันเล็กๆลงหน่อยเผื่อแบบว่า มันมาตีไม่ถึงโอเค10ตัวใช่ไหม โหดู10ตัว1 2 3ลุยกันเลยไปลุยดิ เอาไปลุยดิ ไปดิ อะไรวะเออนั่นแหละมงมาแล้วโอ้โห โอ้โหไปดิเอ้าโดนยิงแล้วไม่ไปอะไรวะไปดิฮัลโหล ผมว่าแม่งแพ้ธนูแน่นอนเนี่ยครับผมเข้ามาไม่ได้เลยผมว่า จะลองนี่เอามาเรื่อยๆเลย เรื่อยๆเลยมาดูที่จะสามารถตีได้ครับผม มาเรื่อยๆอาชิบหายติดอีก เรื่อยๆเลยเรื่อยๆเลยอ่ะ ตัวเยอะๆหน่อยเยอะๆหน่อยโอเคดูได้สามารถตีได้หรือเปล่ามา โอเคก็ มันก็มีบางตัวที่ไม่ตีนะบางตัวก็ตีนะผมโอเค แต่ skeleton ไม่ยิงถี่มากเลยครับผม ปั๊บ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 โอ้โหธนู แล้วมึงยิงขนาดนี้ อ๋อมันยิงออกมันยิงอันนี้ครับผม เขาเรียกว่าสามัคคียิงนะโอเค skeleton ก็เหลือน้อยดูดิ มันต้องแบ่งทำให้มันเล็กๆกว่านี้นะครับเพราะว่าไอ้พวกนี้มันชอบไปอยู่แบบเป็นกระจุกนะ8 9 30โอเค30ตัวพอดูดิ โอ้โหผมว่าจะรอดปะเนี่ย ก็ต้องดูไปนะฮะ แต่มีถ้า20น่าจะรอดแน่นอนนะโอเค เพิ่มไปหน่อยเพิ่มโครงกระดูกธนูอยู่ไหนวะ มีอยู่ประมาณ3มี5 6 7 8 9 10โอเค10ตัวพอแค่นั้นนะ มาดูสำนีครับยิงครับตัวเดียวแปะมาอีกเรื่อยๆฮะดูที่สามารถรอดได้หรือไม่นะผม โอ้โอ้ค้าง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 ชิบหายโอเค กระตุกนะกระตุก มาตอนนี้ skeleton เหลือประมาณอีกสี่ห้าโอ้โหเจ็ดแปดเจ็ดตัวนะเจ็ดตัว ก็ หกตัวแล้วครับผมโอเคก็ดูนะ ผมว่างานนี้ไม่รู้ดิ บอกไม่ถูกเหมือนกันนะอือหือ อือหืออ่ะดูสองนี้ดีกว่าครับผมตายไปแล้วโอเคต่างคนต่างตายนะ ยิงแปะ ออกมายิงช้าครับผมแต่ว่าการยิงหลายตัวมันก็ นี่ยังได้ครับผมยังได้อยู่ สุดท้ายก็ตายนะโอเคสรุปก็คือ skeleton ยังไงก็แพ้ Wither นะอยู่วันยังค่ำนะผมเพราะว่า Wither มันตีแล้วมันติดอันนี้นะผมเขาเรียกว่าสถานะแบบอย่างนี้ฮะเดี๋ยวจะเกมหมดตัวเองนะฮะ นะ ปุ๊บตีแล้วมันจะติดดำๆนะผมซึ่งมัน3ทีก็ตายแล้วนะฮะโอเค สำหรับใครที่ชอบคุณแบบการ battle อย่างนี้ก็อย่าลืมกด subscribe ผมด้วยนะฮะแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะโอเคเอาไว้ EP หน้าผมจะเอาตัวอะไรมาสู้ก็อย่าลืมกดติดตามชมนะโอเคแล้วก็ยังมีอีกซีรีส์หนึ่งก็คือ The YouTuber นะฮะโอเคก็ขอฝากเพียงเท่านี้ครับผม ก็ ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ